ตำนานรักกุหลาบปากซันตามและต้อม วันนี้หนูดาวมีเรื่องเล่าตำนานรักของหนุ่มสาว ตามและต้อม ตามเป็นสาวบึงกาฬส่วนต้อม เป็นหนุ่มกาฬสินธุ์ ย้อนหลังไปเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต้อมตามจีบตาม กว่าจะจีบติดใช้เวลานานพอสมควร ตามและต้อมชอบไปเดินเล่นกินจิ้มจุ่มที่ถนนข้าวเม่าริมโขง
ชมว่าแสน
ถนนสายนี้เป็นถนนที่ทั้งคู่มีความสุขและรักกันที่นี่
ใจสาวแววคำหวานว่าทิพย์วิมานคล้อยจิตตามฝันเอ่ยงดงามงามเนื้อใคร
ต้อมเข้าตามตรอกออกตามประตู ส่งผู้ใหญ่ไปสู่ขอตามตามประเพณีอีสาน
ญาติหลอกเพียงสมพิรมใจแล้วนี้
และแต่งงานกันเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
หลายคำหวานว่า
แต่เรื่องราวของตามและต้อมยังไม่จบ ทั้งคู่ฝันว่าอยากจดทะเบียนสมรสวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ที่ถนนข้าวเม่าริมโขง เพื่อสร้างตำนานรักกุหลาบปากซัน แต่ฝันของทั้งคู่จะเป็นจริงได้ไหมเนาะ
แห่งเมืองปากสันที่
ติดตามตำนานรักตามและต้อมได้ หนูดาวขอตัวไปหาข่าวก่อนสวัสดีเด้อค่ะ
ชมแล้วอย่าเมิน